Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย
อาหารแมววิสกัสเทสตี้มิกซ์
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟู ตราสันไลฟ์ เภสัชบอดี้ไวท์เทนนิ่งโลชั่น ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริ
กลับเข้าสู่ Hollywood Game Night Thailand ทางช่อง 3 และ 33 แห่งนี้กันต่อครับ เมื่อช่วงที่แล้วฮาขำกระจายกันไปแล้ว กับนายฝรั่งและผองเพื่อนซุปตาร์ ตอนนี้เรามาสนุกกับการเล่นเกมของเหล่าซุปตาร์กันบ้าง โดยเฉพาะเกมที่เกี่ยวกับการใบ้
แรงเงา
บอกได้เลยว่าซุปตาร์แต่ละคนนั้นช่างสร้างสรรค์และเป็นเทพแห่งการใบ้จริงๆครับคุณผู้ชม แต่จะสนุกสนานและฮาขนาดไหน เราไปชมกันเลยครับ
โอ้ย แมคโดนัลด์
ฟาสต์ฟู้ดอาหาร
แฮมเบอร์เกอร์
อาหารฟาสต์ฟู้ดได้
มาแล้วเว้ยคน สุรินทร์
โรงพยาบาล
รัตนโกสินทร์เพชรบุรี
ถนน
ชื่อถนนได้ครับ
อะไร อรุณ
วัดไทย
ชื่อวัดถูกต้อง
โอ้ยหมอนทองก้านยาวอร่อยมากถูกต้องครับผม
ทุเรียนพันทุเรียน
พันทุเรียนได้ครับ
เฮ้ยอะไรโอ้ยายาณเดชน์มาชิมยายาณเดชน์
ดาราไทยดาราช่อง 3ดาราช่อง 3พระเอกช่อง 3นางเอกช่อง 3
พอชเฟอร์รารี่ลัมโบกินี่
รถ หรูรถยี่ห้อร
ลัมโบกินี่โอ้ย
ถแข่งรถสปอร์ต
รถสปอร์ตได้ครับ
เฮ้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ป้ายจราจร
ป้ายจราจรได้
มาอีกแล้ว โอ้โหบอยพีซเมเกอร์
นักร้องชายนักร้องวง
นักร้องได้
โอ้อะไรโอ้โหไม่รู้เลยหัวลำโพงบางซื่อหัวลำโพงบางซื่อ
สถานีรถไฟ
สถานีรถไฟ
เอ้ายังไม่หมดเหรอโอ้ยกบสภาพใช่ปะวะ
สัตว์น้ำสัตว์น้ำ
กบ น้ำคางคก
สัตว์เครื่องบกเครื่องน้ำ
สัตว์ขึ้นบกครึ่งน้ำ
เฮ้ยวันนิลา
ไอติมยี่ห้อไอติมรถไอติมรถไอศครีม
ไอศครีมได้ครับ
โอ้โอ้อะไรวะโอ้แฟนฉัน
ภาพยนตร์ไทยภาพยนตร์เด็ก
ภาพยนตร์ไทยได้
มาที่มา ซุปเปอร์แมน
ซุปเปอร์ฮีโร่
ซุปเปอร์ฮีโร่
โอ้แจ็คกี้อะไรโอ้ เบลแล้วก็มีลำพันเซล
การ์ตูนเจ้าหญิงเจ้าหญิงเจ้าหญิงดิสนีย์เจ้าหญิงดิสนีย์
เจ้าหญิงดิสนีย์ได้
สงกรานต์
วันสำคัญประเพณีไทย
ประเพณีไทยได้
มาแล้ว ลิลลี่
ดอกไม้พันดอกไม้
หมดเวลาเก่งมากโอ้โห ไป
พี่ภพหิมพานต์
พี่ภพหิมพานต์
โอ้โห
เฉียบ เลือดข้นคนจาง
เรือหอยสัง เรือหอยสัง
ไปครับไปครับไป
อุ้มรัก อุ้ม
อมกันอมกัน
อุ้ม อุ้ม
อุ้ม
อุ้มรัก
อุ้มรัก
เออ
ไอ้
หาย
คน หล่อลวง
ไอ้คนหลอกลวง
เออ
นั่นแหละนั่นแหละ
อ้าว
คุณชาย
คุณชาย
ปรวุรุษ
คุณชาย
ปรวุฒิ
ปวรุษ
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 คุณชายปวรุษ
อ่านหนังสือยังไม่แตกเลย
แรงเงา
แกงเก่าแกงเก่า
แกงเก่า
ใครไปทำไว้วะ
แรงเงา
แข็ง แรง แรงอะไรแรง
แรงเงา
แรงเงา
หมดเวลาแรงเงา
ขอโทษใครไปทำแกงเก่าไว้แถวไหนวะ
ไปฮะ โอเค
เรื่องเกิดที่เกาหลีอ่ะคนมันเธอ
คนมันเธอ
โอ้โห
นักแสดงหน้า
อีสาน
หัวเหลี่ยมเหลี่ยม
หม่ำจกมกไงเออหน้าเหลี่ยม
คล้ายๆแหนมอ่ะคล้ายๆแหนมคืออะไร
ยโสธร ไอ้พี่สวยทะลุแป้ง
ปาแป้ง
เล่นละครเล่นละคร
เล่นละครเล่นละคร ต้องเล่นละคร
เอ้ยเล่นละครหล่อทะลุแป้งอุ้ยหล่อทะลุแป้งมากเลยรถไฟฟ้ามาหาเธอ
ฮะถูก
โอ้โห
เฮ้ยสมทรง ชื่อเรื่อง
ชื่อเรื่อง
ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าไอ้ฟ้า
ไอ้ฟ้า
เล่นละคร
เล่นละคร
เล่นยังไงวะ
เขาเต้นอย่างนี้กันด้วยอ่ะ
Thank you I said thank you love you Love you โอ้โห
คุณนายฮอได้
อะไรวะโอ้ย โทรเลยโทรปั๊บแกตัดติดตายเหรอ โอ้เตรงเตรงผมลง เล่นดนตรีเล่นดนตรีศักดิ์สิทธิ์ ชื่อเต็มๆศักดิ์สิทธิ์อะไร ขั้นเทพอะไรนะศักดิ์สิทธิ์หวยขั้นเทพ เหมือนด่า
หมดเวลา
เล่นเกม
เล่นเกม
ถักไหมพรม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เย็บได้เย็บได้
เย็บปักถักร้อยเย็บ
เย็บอะไร
ผ้า
เย็บผ้า
ตกปลา
ตกปลา
สเก็ตบอร์ด
เล่นสเก็ตบอร์ดถูกต้อง
ดูคอนเสิร์ต
ไม่ใช่ไม่ใช่
โยกเต้น
ร้องเพลง
ร้องเพลง
ไปเที่ยว
เขาทำอะไรกันอยู่เนี่ยงานอดิเรก
ปาร์ตี้
ปาร์ตี้
นั่งสมาธิ
นั่งสมาธิถูกต้อง
โยคะ
โยคะถูกต้อง
ดำน้ำ
ดำน้ำ
ตัดเล็บทำเล็บ
ทำเล็บถูกต้อง
กินก๋วยเตี๋ยวกินข้าว
กินราเมง
ราเมงสุกี้
คล้ายคล้ายคล้าย
ชาบู
ชาบู
อันนี้แหละ อันนี้แหละ
บี้ดิบี้ดิ
ทาโคเช่
ทาโคเช่
ร้องเพลงร้องเพลง
ร้องอะไรเขาเรียกอะไรไปเวลาไป
คาราโอเกะคาราโอเกะ
คาราโอเกะ
ผ่าน
อ่านหนังสือพิมพ์
เออ
ดูดาว
ดูดาว
นอน
นอนถูกต้อง ข้าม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  ทำอะไรเนี่ย หมดเวลา
ต้นไม้
จัดดอกไม้จัดดอกไม้เกือบได้แล้ว acting มือของบอยแม่นมากทำทุกสิ่งทุกอย่างขอไข่มีอะไรบ้างพร้อมเตรียมตัว ไป
ขอแขนแขนขอขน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 ดกขนเยอะขนแขนขนมือขนลุกขนลุก
ขนลุกครับ ขนดกขนแขนขนมือด้วย พร้อมนะคุณทั้งสองเล่นให้ชัดขอไข่นี่แน่
อะไรแขนหยักใหญ่ขยักขยงขยักขยง
ขยักขยง
คนเก่งเลย
ฝั่งนี้เก่งมากฝั่งนี้ยังไม่ได้อะไรเลยยังขอไข่อยู่นะฮะ คุณทั้งสองเตรียมตัวขอไข่ของคุณคือคำนี้
เขียนเขียนขโมยขโมยขโมย
ขโมย
ขโมยซะจริงเลย
อันนี้ นี่ถ้าคุณไม่ตอบว่าขโมยเนี่ยมันเอาจริงนะโทรศัพท์อ่ะ
มันเป็นนิสัย
เอามันเป็นนิสัย
เล่นอย่าโกง
ขอไข่ของคุณทั้งสองต้องเล่นด้วยกันนะเพื่อให้มันเข้าใจอันนี้พร้อม ไป
โอ้โห
ต้องเล่นด้วยกันนะ ขยม
ขยม
อย่างเงี้ยได้ อย่างเงี้ยได้
จิตใจของนิชาไม่คิดเรื่องอื่นเลย
นอกจาก
ขยะแขยงไม่เอาอะไรก็ไม่เอาพอขยมขยม
ทิ้งเร็วเลยนะ
ขอไข่นะครับได้ไปแล้วเตรียมตัวคุณทั้งสองขอไข่ของคุณคือคำนี้
คลกคลกคุกคุกผมผมโค้งโขคุกอะไรวะขอเอาค่ะขัดใจ
ขอไข่
ขวด
ไปงอเลยล่ะขอไข่
ขวดขอขวด อะไรอ่ะขวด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 
ขวดถูก
ถูกต้อง
โอ้
ขด พร้อม ขอไข่ของคุณคือคำนี้ขอไข่
แขวะแควแห่แห่แค่แค่ขอไข่ คูคู
ถูก
ถู ครูขอไข่ครู พร้อม คุณทั้งสอง ขอไข่ของคุณคือนี่แน่ อันนี้ได้แน่นิชา
ยากอ่ะ ขอไข่ เฮ้ยขน
ไม่ใช่
ไข่ข้นไข่ข้นไข่ข้น
ไข่อะไรไข่อะไร
ไข่ข้นไข่ดาวไข่
ไข่ดาว
อุตส่าห์ลงทุน
พร้อมนะขอไข่ของคุณ ขอไข่คือคำนี้
ขี่ม้าขี่ม้าขี่ม้าพยศ
มีคำว่าขี่ม้าครับขี่ม้าอะไร ขี่ม้าอะไร
ขี่ม้าขี่ม้า
ขี่ม้านิลมังกรขี่ม้านิลมังกร
ไม่ใช่ ขี่ม้าอะไรอีก
ขี่ม้าขี่ม้าอะไรวะขี่ม้าขนขี่ม้า
อะไรนะ
ขี่ม้ารอบเมือง
ขี่ม้านอกเมือง
รอบเมือง
ขี่ม้าส่งเมืองค่ะ
ขี่ม้าส่งเมือง
โอ้ย
ถ้าหมดแรงนะ
ขี่ม้าส่งเมืองครับ อันนี้คือขอไข่สุดท้ายคู่นี้
ได้ฮะ
พร้อม ไปครับ
ต้องได้แล้ว
ขับเสพาขับ
ขับร้อง ขับลำขับ
โขน โขนขับโขนโขน
โขนได้แล้วจบเรียบร้อย
เรียกได้ว่าเทพกันจริงๆผมว่าพวกคุณไม่ต้องเล่นละครกันแล้วมาเอาดีทางด้านเล่นเกมกันเถอะครับรับรองว่ารุ่งสุดๆแน่นอนส่วนช่วงหน้าเรามาดูความจำเป็นเลิศของเหล่าซุปตากันครับจะเป็นเกมอะไรบ้างนั้นติดตามช่วงหน้าครับ